ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในยานพาหนะสุดล้ำและทรงพลังแห่งปี 2025 เฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่สามารถเอาชนะเครื่องบินขับไล่ในการทดสอบประสิทธิภาพได้อย่างเหนือความคาดหมาย นี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือสิ่งประดิษฐ์ทางเทคโนโลยีที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในวงการวิศวกรรมและกลาโหม มาดูกันเลยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ดูดุดันและมีประสิทธิภาพด้านการพรางตัว ด้วยโครงสร้างตัวถังที่ใช้รูปทรงมุมเฉียบเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ พร้อมด้วยเทคโนโลยีพรางตัวแบบปรับเปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อม ตัวผิวภายนอกใช้วัสดุผสมพิเศษที่สะท้อนแสงน้อย ทำให้ยากต่อการมองเห็นแม้แต่ใบพัดยังผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์เสริมแรง พร้อมขอบลดเสียงรบกวนทำให้เสียงเงียบกว่าปกติในขณะบินต่ำ อาวุธต่างๆถูกฝังไว้ในตัวเครื่องอย่างเรียบร้อย ไม่มีรูปลักษณ์เทอะทะแบบเดิมพร้อมช่องยิงจรวดที่พับเก็บได้ และท่อระบายความร้อนที่ออกแบบให้หลบเรดาร์อย่างมีประสิทธิภาพ มองเผินๆอาจนึกว่าเป็นเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่เลยทีเดียว ถัดมาด้านประสิทธิภาพซึ่งเป็นจุดที่น่าตกใจที่สุดเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์ไบน์คู่ที่มีกำลังรวมมากกว่า 5,000 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกือบ 390 ไมล์ต่อชั่วโมง และที่น่าทึ่งคือมันสามารถทะยานขึ้นและลงแนวดิ่งได้โดยไม่ต้องใช้รันเวย์ ความคล่องตัวนั้นเหลือเชื่อด้วยระบบท่อขับดันเปลี่ยนทิศทางได้ทำให้มันสามารถหมุนตัวลอยนิ่งและเอียงตัวได้ในองศาที่เครื่องบินรบทำไม่ได้ในระดับความสูงต่ำ มีระบบ AI ช่วยเล็งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ระบบติดตามอินฟราเรดและรองรับอาวุธอัจฉริยะในการจำลองการต่อสู้มันสามารถเอาชนะเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยความสามารถในการโจมตีจากมุมที่ไม่คาดคิดและแม่นยำเหนือชั้น ภายในห้องนักบินก็ล้ำยุคไม่แพ้กันนักบินและผู้ช่วยจะนั่งอยู่ในห้องควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอแสดงผลโฮโลแกรมรอบตัวที่ให้การมองเห็น 360 องศาข้อมูลต่างๆ เช่นตำแหน่งศัตรูพันธมิตรภูมิประเทศและสภาพอากาศจะแสดงผลเป็น layer บนกระจกหน้าผ่านระบบ Head Up Display โครงสร้างภายในใช้วัสดุผสมโลหะพิเศษและแผ่นเคฟลาร์เพื่อความปลอดภัย เบาะที่นั่งออกแบบมาเพื่อรับแรงจีสูงพร้อมเซ็นเซอร์วัดค่าชีวภาพที่จะช่วยปรับระบบควบคุมให้เหมาะสมหากนักบินอยู่ในสถานการณ์วิกฤต แม้กระทั่งคำสั่งเสียงและการควบคุมด้วยคลื่นสมองก็มี ใช่ครับนักบินสามารถสั่งการบางอย่างผ่านหมวกที่ติดเซ็นเซอร์ประสาทได้เลย ในด้านราคาแน่นอนว่ายานพาหนะสุดล้ำนี้ไม่ใช่ของถูก ราคาฐานต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ 88 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหากติดตั้งชุดอัปเกรดเต็มรูปแบบทั้งระบบล่องหนและอาวุธ ราคาอาจทะลุถึง 120 ล้านดอลลาร์อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่อาจมีราคาสูงกว่า 150 ล้านดอลลาร์ แต่นำเสนอความสามารถน้อยกว่าก็ถือว่าคุ้มค่ายิ่งไปกว่านั้นค่าบำรุงรักษาระยะยาวยังลดลงด้วยระบบเครื่องยนต์ไฮบริดและชิ้นส่วนโมดูลาร์ที่ดูแลรักษาได้ง่าย นี่ไม่ใช่แค่เฮ